วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการขึ้นปีใหม่ คนเราจะถือตนสูงศักดิ์ไม่ได้เด็ดขาด อันที่จริง การที่ท่านเหลาจื่อกล่าวว่า จึงทิ้งสิ่งหลังใช้สิ่งหน้า มิใช่เพราะในสมองมีมาตรฐานที่แบ่งแยก ดังนั้นจึงมีการเลือกสรรว่าจะใช้หรือละทิ้งสิ่งใด ในความเป็นจริง อริยบุคคลเข้าใจกฎและเต๋ามานานแล้ว ในจิตไม่มีสองขั้วที่ตรงกันข้าม แต่เต๋าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี้ช่างลี้ลับยิ่งนัก การจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้ ต้องพรรณนาด้วยถ้อยคำภาษาก่อน จากนั้นจึงให้ทุกคนไปสัมผัสด้วยตนเอง การละทิ้งสิ่งหลังที่ว่านี้ คือละทิ้งการคิดว่าตนถูกต้อง และถือว่าตนสูงศักดิ์ ผู้เข้าใจว่ารู้มิอาจแจ้งกระจ่าง ถือตนว่าสูงศักดิ์มิอาจเติบโต ดังนั้น ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สิบสาม กล่าวว่า รับใช้คนทั่วหล้าดุจสนใจร่างกายตน จึงมอบโลกให้เขาดูแล เมื่อทำความเข้าใจประโยคนี้จากตัวอักษร หมายความว่า หากเขาทนุถนอมทั่วหล้าได้เช่นเดียวกับการทนุถนอมร่างกาย จึงมอบโลกให้เขาดูแลได้ การมอบในที่นี้ยังเปรียบเปรยกับการมอบหมาย ในนาม ไว้ชั่วคราว หากทำความเข้าใจจากอีกมุมมองหนึ่ง การที่มอบหมายไว้ชั่วคราว เพราะหากคนเราทนุถนอมร่างกาย ย่อมก่อให้เกิดการไขว่คว้าชื่อเสียง ผลประโยชน์ เหตุผล และอารมณ์ เพราะการดำรงอยู่ของร่างกายที่มีรูปนี้ได้ง่าย มีเพียงค่าไร้อัตตา เท่านั้น มนุษย์จึงไม่มีการโปรดปรานเหยียดหยาม ข้อบกพร่องและเพศภัย ดังนั้น ทันทีที่มีแนวคิดเกี่ยวกับร่างกาย จึงหลีกเลี่ยงความผยอง และคิดว่าตนยิ่งใหญ่ได้ยาก และใช้ความเห็นแก่ตัวของตนไปครอบงำทั่วหล้าโดยไม่รู้ตัว เมื่อเป็นเช่นนี้ สรรพสิ่งและประชาชนทั้งหลายจึงไม่อาจทนรับการครอบงำของเขาได้ ความคิดและการกระทำจึงแตกแยกกับเขา แม้ว่าเขาจะได้ครอบครองทั่วหล้าในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงเป็นเพียงการมอบหมายไว้ในนามของเขาชั่วคราวเท่านั้น สุดท้ายไม่ยั่งยืนยาวนาน ดังนั้นคนเราจะถือตนสูงศักดิ์ไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งยังหมายถึงการถือว่าร่างกายตนสูงศักดิ์ มักอยากเป็นตัวละครเอกด้วย อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด